สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากการเปิดสถานีโทรทัศน์ ซึ่งประชาชนคนรักสถาบัน เฝ้าติดตามมาโดยตลอดครับ คือ Top News TV มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนครับ ได้กล่าวถึงสถานีโทรทัศน์ Top News TV แห่งนี้ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ซึ่งทุกคนก็ทราบดีแล้วครับว่าคุณหมอวรงค์เนี่ย ชัดเจนในเรื่องของการปกป้องสถาบัน และท่านก็ตั้งพรรคการเมือง พรรคไทยภักดี เพื่อที่จะต่อสู้กับพรรคฝ่ายตรงกันข้าม อย่างชนิด ตาต่อตาฟันต่อฟัน ท่านบอกว่าดีใจมากเลยครับที่ จะได้มีคนต่อสู้เคียงข้าง และก็จะได้นำข่าวสารต่างๆ เป็นการตอบโต้กัน อย่างถึงพริกถึงขิง ท่านดีใจ ที่จะได้มีสถานีโทรทัศน์ที่อยู่ข้างประชาชนที่จงรักภักดีและปกป้องสถาบัน ท่านได้กล่าวถึงสถานีโทรทัศน์ Top News TV ในโอกาสที่เปิดสถานีใหม่ ไว้อย่างน่าฟังครับ
ที่ผ่านมานั้นขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้ร่วมไม้ร่วมมือทำงานร่วมกันอย่างเป็นขบวนการ แต่พี่น้องสังเกตไหมครับว่าไม่มีทีวีช่องไหน ที่จะกล้าออกมาเป็นหัวหอกในการต่อสู้กับขบวนการล้มล้างเหล่านี้ วันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนดีใจฮะท็อปทีวีมาแล้วฮะ มาพร้อมกับสื่อนักข่าวที่มีอุดมการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปองไม่ว่าจะเป็นพี่กนกไม่ว่าจะเป็นพี่ธีระไม่ว่าจะเป็นคุณสถาพรคุณต้นหรือน้องหมิวรวมทั้งคุณสันติสุข คนเหล่านี้การันตีในอดีตที่ผ่านมาว่าพร้อมสู้ วันนี้ทุกคนอุ่นใจทุกคนสบายใจฮะ พวกเราไทยภักดีพร้อมจะสู้กับท็อปทีวีฮะ ต่อสู้กับขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แค่นั้นไม่พอครับเราจะต่อสู้กับขบวนการทุจริตในทุกรูปแบบเราจะร่วมมือกับท็อปทีวีในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความถูกต้องของประเทศไทยและสังคมไทยครับ